สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวจังหวัดอยุธยากันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดมงคลบพิตร เมื่อกี้เราเดินผ่านตลาดข้างหลังมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้พระกัน ส่วนวัดมงคลบพิตรเนี่ยยังมีส่วนหนึ่งที่เป็นมรดกโลกด้วยนะคะ ก็คือทางด้านนี้เลย นี่นะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นมรดกโลกเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ วิหารมงคลบพิตร ตรงส่วนนี้ก็จะแบบขายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อไปสักการะบูชา ภายในวัดนะคะก็จะมีให้ผูกช่อฟ้าเอกด้วย แล้วก็ มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่เกี่ยวกับ วัดมงคลบพิตรค่ะ นี่ มีรูปให้ดูนะคะว่าเป็นพระมงคลบพิตร ก่อนปีพุทธศักราช 2463 อันนี้ก็ เป็นร้อยปีแล้วเหมือนกันนะคะ พาเดิน อันนี้เป็นด้านหลังพระค่ะ พระองค์ใหญ่มาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นเมื่อกี้ที่ชี้ให้ดูเป็นป้ายมรดกโลกนะคะ รอบๆก็จะมีแบบ วิหารมีอะไรอย่างเงี้ย โอ้ศักดิ์สิทธิ์มากเลย แล้วก็ดูแบบขลังมากนะคะ ถือเป็น เมืองมรดกโลกจริงๆค่ะ นี่ขนาดแค่วัดเดียวนะคะเนี่ย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็พาเดินเที่ยววัด มงคลบพิตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วย สำหรับปีใหม่นี้ถ้าเกิดใครว่างๆสามารถมาเที่ยวที่อยุธยาแล้วมาไห ว้พระมงคลบพิตรเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับปีใหม่นี้ค่ะ และยังไงเดี๋ยวอีกทีเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย